สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จัดกิจกรรม วันอาเซียน เสริมสร้างความรู้ให้กับบุคลากร เนื่องจากวันที่ 8 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันอาเซียน สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จึงได้จัดโครงการเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักรู้เกี่ยวกับอาเซียน ให้กับข้าราชการและบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เมื่อวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2557 ณ ชั้น 26 อาคารสุขประพฤติ โดยมีนายสมศักดิ์มนุนปิจุ รองเลขาธิการวุฒิสภา เป็นประธานเปิดโครงการ โดยมีผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมในพิธี โดยกิจกรรมวันอาเซียน ได้แก่การเปิดห้องปฏิบัติการทางภาษาอย่างเป็นทางการ จากนั้นได้มีการแสดงระบำอาเซียน จากข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ปิดท้ายกิจกรรมด้วยนายสมศักดิ์ประธานในพิธี มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดกิจกรรม ภาพความประทับใจอาเซียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้บุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ส่งภาพถ่ายที่เคยไปยังประเทศสมาชิกอาเซียน พร้อมเขียนคำบรรยายส่งเข้าประกวด กิจกรรมครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียนแล้ว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้ทราบถึงช่องทางการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปลายปี 2558 อีกด้วย